เนาะตกกระเทินในลำกระเตรียมทามาคักแม่นสิหนักหรือเบากะสิเห็นดอกวันนี้ไผบอดีคงหูคู่สอนจนมุนดัสนานเกินาคือท่าบ่เคยหักกันนี่ดีกว่าสั่งกันขึ้นมาทั้งหันเปรียบดังผัวกับเมียเด้บาทนี่ผัวไม่นี่คือกูเฮ็ดกูสั่งแนวใดสิดีเฮาต้องเฮ็ดให้พ่อให้แม่เฮาเออแนวใดสิมนเฮ็ดให้พ่อให้แม่ผัวไม่นี่คือครูปรึกษากันผัวไม่นี่ก็คือผู้ถามกัน เอ้ยพ่อเจ้าอย่าหนีไงเด้อพ่อเด้อ พ่อได้น้ำเจ้านี่ละเทียละเศร้าเทียละเศร้าอยู่ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยจังบ่มีจักสิบคนแต่คืออีพ่อเฮานี่แหม่ <laughs> อายุดีมีแห้งเด้อพ่อเด้อไอ้ว่าพลยี่สิบสามสิบไก่ขึ้นไหลก็เก่างวดสิไม้ถือหวยลอตเตอรี่เอาเงินล้านใส่กระเป๋าเด้อพ่อเด้อเออไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยในช่วงปีใหม่เอาเงินมาให้ลูกให้เต้าเออคันผู้ใดบ่ท่านให้ก็รักษาตัวไผตัวมันสะก่อน ค่อยไปค่อยมา <laughs> อ่ะฮักกันนี่ดีกว่าสั่งกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาโดนโดนพอกันเทียนหนึ่งโดนโดนพอกันเทียนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ได้ไม่ดำไม่เลแต่ก็ได้ไม่ดำไม่เลเพราะไม่มีใครเหไม่เลไม่ดำโดนโดนพอกันเทียนหนึ่งโดนโดนพอกันเทียนหนึ่งโตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ได้ไม่ดำไม่เลแต่ก็ได้ไม่ดำไม่เลพอแต่มีคนแง่ถึงเลถึงดำตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่ได้ดำ ดนตรีป้องปองหอดมองนี่ล่ำก่อนหมอล่ำ <laughs> เจ้าจะเครียดให้กันเด้อถือเป็นการแสดงมาจะไหนก็จะเครียดให้กันถือเป็นการแสดงฮอดบทกอดเพิ่นให้กอดอีหลีฮอดบทจูบเพิ่นให้จูบอีหลีเออคอยสีว่าจะไหนกะสามเตต้องเฮ็ดน้ำกันให้สมบทสมบาทคอยสีจับใสเจ้ากะยะปากคอยสีบายดากเจ้ากะยะติงถือเป็นการแสดงเอาเด้อตาฟังเด้อน้องละตาฟังเด้อน้องอะท้องดินดินโอฟังเด้อน้องอะท้องดินดินโอสมามกันดอกผู้ใดบันลอนลงคิวเดินคิวละพวกคิวประกันกุงละก็จังคนเขียนละพี่เวียนมาก็เมื่อยในใจเต้นพระตาเป็นไฟรอโนนั่งคือตีกองสวยห้องห้องมาสวยละกะดอกผู้ใดพอจังบุญอกคุณเมื่อนั่งสำลีแม่ปรีมาสวยงามยุนตาแป่งสีมาสวยงามยุนตามาสวยสวยจริงหน้าเมื่อเวลายามมองผิวผ่องเบือนพิษชราใบหน้าตาเบือนป่าพัดสนเล็กท่าแสนงอนมาโตตาตาตาปนพี่น้องมัมพอก็พอจะดีกันเอาใส่ไผ่ดินนอสิได้เราก็รอดังห่างสุมเกือบสีดมเกือบสีดมอารมณ์มาปิ่นปีนสติคนน้ำมาลำสีใสเก่งว่าไหนนะนอนอนั่งคือตีกองสวยจังสีสีเดมาจังไหนทดตัวละครับมางำเทละคุณมาจกเทละสู้ผู้ดีเทละเราก็ผู้เจ้าเป็นไปเอ็มใส่ โอ้ยพอตัวไหนอ่านใส่เล่าอยู่ที่นี่กระไดพอเฮาเนี่ยนั่นน่ะโอ้ยเจ้ากระจงไว้จะคนเนี่ยไม่หยัง ฟาดทั้งพ่อทั้งลูกสติจงไว้เนี่ยเห็นมากระไดเห็นแล้วดิรุ่นนี้เจ้ากระยาประมาทเด้อ เออพอไงเสาบ้านไฟได้สาวสมัยอายุสิบแปดเล่าแปดสิบเนาะอีนี่มาเสียเอาคักๆบ่ท่านโดนไตก็เอาบุญเล่าดอกพะนะเออพอไงเสาฟาดเอาสองขึ้นไปอีนั่งนี่หอบพาขึ้นอาลาด เออพอบ่ท่านเอาดีนั่งพะนะเออขึ้นหนึ่งพอบ่ท่านเอาดีนั่งบ่ท่านแกล้งอยู่สิบเทียละพอบ่ท่านเอาดีนั่งพะนะ <laughs> อีนี่หนีอาลาดวะ
เดี๋ยวให้ข่อยถามเล่าก่อนสันป้าเจ้าลืมไป ป้า คันได้เมียสาวซ้ำน้อยเจ้าสุกัญญาสี่ไหวบ่ป้า สี่ไหวบ่ป้าดขึ้นหาขึ้นหกผลเล่าว่าลูกเหี่ยว
<laughs> ประมาทบ่ได้ หากได้ละกะพี่มอนลำหากได้ละกะพี่มอนลำอยากกันเฮไปถ้าจะกอดกันไปแต่คำเป็นมอนลำเหมือนกันนอนฝันละตึกกันกลางดึกนอนฝันละตึกกันกลางดึกว่าแต่ว่าเต้นตึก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 บ่ขอเอียดคือขอเอรันพันละพันกันกับบ่คืองูเกี่ยวไก่เอารันดื้อกะใส่สอดไก่ตะมือสอนไลนางไลนางรักปีบางเตเมียมอมมามาราอาพิญญาแม่นในหนังรัตนาพ้นหน่อยแต่บังคอยคือน้องพวกเอกละพันสัวสาธาพรบ่เป็นนักโจกซุมนี่บ่ปานไหลบืนบันกับบ่ท้อเทียมนิ่งเสียนพันยิ่งกับบ่คือดังนี้ต้องไปเส้นเดี๋ยวกับผมมวยสวยเด่นพ่ออยากจับเลยเด่นขาขึ้นไกลถึงรักเพิ่นที่แม่ตาไม่คุณตรงบ่ตาผิวกายเอ็นยังใสตากะมองไม่ก็ยังมาเถิดแม่คุณอกคุณเมื่อดังผิวกายหาใครจะเหมือนคิ้วกุ้งไทยดังพงเดือนหาใครจำเหมือนสมมาเจ้านอนนางสวยพังสวยพิงยิ่งยวนหน้านกผู้ให้ดังซ้ำดีหน้านกผู้ให้ดังซ้ำดีก็กอดสักทีก็หอมสักทีก็จูบสักทีจะได้ไหมแก้มเธออาจจะติดอย่ามาทำส่งเกอยืนเกอพระยืนเกอทำไม ยืนเกอพระยืนเกออยู่ทำไมพัชราสาวแต่ผู้นางงามจักรวาลรักน้อยจะได้ไปเฮดงคานรักน้อยจะได้ไปเฮดงคานหาใครจำปานาเมื่อละเจ้าไม่มีเมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่เมืองพ้นหรือบราบือบ้านไผ่หาไผ่กับบ่กูคือน้องผู้สวยเห็น เสียดายเนาะ เสียดายไงบ่ท่าน <laughs> อันรุ่นเดียวกันกะสิล่ำพ่อกันตะกี้กะสิเมียนไว้คือกันละนี่กะได สุกัญญากะสุกัญญาเถอะเว้ย เอาเด้อผู้เอาลันน้องละตาพ่อปานนันละผู้หันมัมมาผู้นำกันบันไม่สะไทยบินนอพระบันบอนเดินจันเล่มจะได้แค่ดำสับลำลำเด้อเมวันดุพอได้ละผู้ใส่แค้นดังจุบเอนุมาทูดินที่มาสมาลำดินตีลำลันนาอันเดือละผู้รันที่พระมนองของกันเสียงแค้นจันสับน้ำมานำนำลำเดิมพอละมาสียนนูนปะหุ่นใส่แค้นสุนสะเนนไล่สอยเป็นมาเต็มหมู่จากไปทำละโหเอ็นแต่กี่พระเดิมเท่าก็ว่าหากแต่มือเป็นละกะเบาเขาบาไพนาสิมานางหลัดป้าพงดงคอยเทียงหน้าหน่อยต้อยน้อยกลางทุ่งโอ้ดานวนนี่สีดงไว้ที่บ่เดินสีนานวลลุงไว้สันทอนเท่านั้นนา สดสวดให้หมอแค้นจอยในอีแม่กับนักดนตรีเอ้ยอ่ะส่งขึ้น